บันเทิงรายวันสวัสดีครับ พร้อมปกป้องศักดิ์ศรีเมียหลวง กดไลค์ให้เลยเจี๊ยบพิจิตตรา สวยสง่าอย่างไทย พร้อมทวงศักดิ์ศรีเมียหลวง นักแสดงสาวสวยเจี๊ยบพิจิตตรา ปีนี้มีผลงานละครให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องจริงๆ หลังจบจากวิมานสีทองช่องวันสามสิบเอ็ด ล่าสุดก็กำลังจะมีผลงานเรื่องรอยรักรอยบาปจากทางช่องเจ็ด คราวนี้เจี๊ยบพิจิตตรามาในบทบาทคุณระย้า พร้อมทวงศักดิ์ศรีความเป็นเมียหลวง โดยระบุว่าอย่างคุณระย้าไม่เป็นหรอกตัวสำรอง เพราะปกติเป็นแต่ตัวท็อปคุณระย้ามาแล้วค่ะ เป็นอีกเรื่องที่ตั้งใจมากๆ ฝากละครรอยรักรอยบาปด้วยนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมมาปกป้องศักดิ์ศรีเมียหลวงไปพร้อมๆกัน เมื่อศักดิ์ศรีเมียหลวงถูกเหยียบย่ำ เธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดบรรดาเมียน้อยทุกคน เปิดเรือนพร้อมกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ